ได้ยินได้ยิน คุยเอ้ย
But if you close your eyes.
โอเคครับผมคลิปต่อจากนี้นะครับ ผมจะเอ่อตัดหน้าเพราะมันไม่ได้ยินเสียงผมนะครับ ก็แค่นี้ครับผม อ่ะแล้วนะ
ไอ้วุ้นนี่เราเจอตัวฟลามิงโก้เนาะ
ฮัลโหลเจ๊
คุณเมื่อกี้ทำไมไม่เมื่อกี้ทำไมไม่พูดอ่ะ
นั่งร้อง
โหล เฮ้ยเฮ้ย พูดแล้วพูดแล้วไอไอเต้ยอ่ะเต้ยอยู่ไหนอะ เต้ยเต้ย โหล
ไม่ได้ยิน
ได้ยินได้ยิน คุยเอ้ย
เน็ตกาก มันเน็ตกากไอ้ป้าอีสานหัวดอน
เน็ตกากเหรอ
เน็ตอะไรไม่รู้เขามีสามบีบีของมันหนึ่งบีบีไอ้เหี้ย
ดอหนึ่งบีบีดอเน็ตกากอ่ะท่านผู้ชม มาใหม่มาใหม่อ๋อน่าจะเป็นเน็ต
กดเฉยๆกดเฉยๆกด
ฮัลโหลน่าจะเป็นเพราะเน็ต ได้ยินไหมได้ยินไหม ได้ยินได้ยินไหม
หันมัน
ฮัลโหลฮัลโหล
หรือว่าเป็น
ได้ยินไหมไอ้ห่า ได้ยินดู
หรือว่าเป็นเพราะคลิปวะ
อ๋อมันจะเปิดวิดีโอเหรอ
ฮัลโหล
เปิดกล้องทำไมมืดอยู่ข้างนอกไอ้สัตว์
อุ้ยมึงก็ไปบ้านหานี่มึงเร่อไหมอ่ะ
โอเคท่านผู้ชม
บ้านอยู่แค่แค่
เน็ตกากแป๊บนึงให้มึงตัดต่อให้เทพไปนะ
มึงยัง
เอาตัดก่อน เดี๋ยวนะเน็ตกาก
ก็
มาไหมพี่
สรุปสรุปก็คือไอ้วุ้นเกรียนคุณผู้ชม
พี่ที่เจอไปชอบกูเลยนะ
เดี๋ยวตัดอีกยังคุยอีกต้องเชื่อมเน็ตบ้าน
เนี่ยบ้านหานก็ไม่มี
นึกว่าพลึก
นี่
หานไม่ให้ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ